วันนี้ก็จะมาทำแหนมผัดไข่นะคะ เป็นเมนู ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้กันนะคะ วันนี้จะมา ทำเมนูแหนม วุ้นเส้นผัดไข่นะคะ ไม่ได้ทำเยอะนะ ทำนิดหน่อยเอง แหนมนะคะ จะใช้เป็นแหนมห่อแหนมหลอดยังไงได้หมดเลย แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ตั้งเตาหรือว่าเปิดกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เทน้ำมันใส่แต่พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะเกิน แล้วก็จากนั้นนะคะ ปกติแล้วเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไปผัดสักนิดหน่อยก่อนนะคะ ให้เขาพอมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่ แหนมลงไปนะคะ ใส่แหนมลงไปเสร็จแล้ว ก็จะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ คนกิน มีคนเดียวนะคะ คนกินมีคนเดียวก็เลยทำไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่ไข่ฟองเล็กๆไปสองฟองนะคะ จากนั้นก็รอให้เขาแห้ง เซ็ตตัวสักพักนะคะ ตอน ตอนที่ใส่ไข่ลงไปอะค่ะ ตอกไข่ลงไปปุ๊บเนี่ย อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ ไม่งั้นจะทำให้ อาจจะเหม็นคาวได้ ก็ต้องรอให้เขา เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ค่อยคนเขา หรือว่าสูตรใครจะเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเราทำอย่างนี้นะคะ ก็ ก็อาจจะไม่ตรงกับใครหลายคน หรือว่าอาจจะไม่ถูกหลักยังไง แต่ว่าถ้าหากทำกับข้าวแล้วนะคะ กับข้าว ถามว่า หากเป็นกับข้าวอย่างเดียวกัน ให้คนสิบคนทำ ก็อาจจะเริ่มไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือไม่มีผิดไม่มีถูก อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียนะคะ อ่ะพอเขาได้ แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะข้ามขั้นตอน ไปหรือเปล่าสำหรับ คนอื่นๆ แต่ว่า คือส่วนมากเราจะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นถ้าเกิดว่าใส่ ใส่เขาลงไปแล้วก็แช่เขาไว้ในกระทะนานเกินมันก็จะอืด จะไม่อร่อยอีก อันนี้ก็จะเป็นการปรุงรสเลยนะคะ ผงปรุงรสก็ใส่พอประมาณอย่าใส่เยอะเกิน จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย ใส่ซอสนิดนึง ใส่ซอสนิดนึง เพราะว่า อย่างซอสอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเขาก็เค็ม ถ้าเกิดว่าเราใส่เยอะ ถ้ารสชาติมันพอดีมันก็โอเคไป แต่ว่าถ้ารสชาติเค็มเกินไปมันก็จะ ทานไม่ได้ หรือว่าก็อาจจะต้องเททิ้งหรือยังไงอย่างเงี้ย ถ้าหากว่า <coughs> เราใส่นิดหน่อย ใส่แต่พอประมาณเงี้ยค่ะ ถ้ามันยังไม่โอเคก็เราก็ยังสามารถเติมได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็นในส่วนของวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นจะใส่ห่อเล็กห่อใหญ่ก็ได้ แล้วแต่คนทานนะคะ แล้วแต่คนทำแล้วก็คนทาน แต่ว่าวันนี้มี คนจะทานอยู่คนเดียวนะคะ คือลูกชายคนโต เพราะว่าลูกสาวคนเล็กนะคะ ไปค้างบ้านย่าสองคืน ก็เลย แต่แม่ก็ต้องทำกับข้าวอยู่ดี สูตรกับข้าวแบบฉบับชาวหอนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากก็จะเป็น ไปทางผัดทอด อะไรอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็คือเป็นคนชอบทำกับข้าวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยความสะดวก มันจะไม่สะดวกเหมือน ครัว ครัวในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถทำกับข้าวได้นิดหน่อย ไม่มากมาย แต่ว่าโอกาสต่อไปก็จะพยายามทำ เมนูให้หลากหลายขึ้นนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ แหนมวุ้นเส้นผัดไข่ที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่า <coughs> ใครมีผักชีก็โรยหน้านิดหน่อยได้นะคะ แต่อันนี้วันนี้แม่ไม่มีผักชี แม่ก็เลยไม่ใส่ผักชี ก็จะได้เป็นแหนมวุ้นเส้นผัดไข่ที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับใคร อยากจะเห็นเมนู ประเภทไหนต้มผัดแกงทอดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ไปก่อนละค่ะ